ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ คืนนี้นะคะ ขอมาขอบคุณพระจิตนะคะ จิตตสวโรนะคะ หรือหลวงพี่โกนะคะ รู้จักท่านจากการที่เราได้การ์ดเพื่อนใจนะคะ จากการร่วมกิจกรรมจิตตปัญญาของสสสนะคะ แล้วก็ได้อ่านหนังสือปรับจิตเปลี่ยนใจจิตใจใหม่บนโลกใบเดิม จาก เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ราคา ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ทำไมถึงวันนี้ต้องมาขอบคุณหลวงพี่โกนะคะ ก็เกิดจากการที่วันนี้นะคะ ได้สอนคลาสการฟังเพื่อการสร้างทีมในองค์กร แล้วพอสอนจบนะคะ มีพี่ท่านหนึ่งทักหลังไมค์มาว่า ขอเรียนคลาสของน้องแพนที่เปิดสอนทุกคลาสเลยได้ไหม พี่ชอบสไตล์การสอนแบบนี้มากเลย เห็นภาพชัดเจนแล้วก็เอาไปใช้ได้จริง ขออนุญาตยกเครดิตให้หลวงพี่โกนะคะ เพราะว่าแพนชอบสไตล์การสอนของหลวงพี่โก และแพนรู้สึกว่านี่แหละคือการสอนที่ทำให้คนที่ไม่รู้ธรรมะ หันมาเข้าใจธรรมะและใช้ชีวิตณปัจจุบันขณะได้อย่างมีความสุขจริงๆ ขออนุญาตรีวิวว่าหลวงพี่โกเนี่ยสอนยังไงนะคะ อาชอบมากถึงขั้นไปตามอ่านใน The Cloud นะคะ ไปอ่านประวัติของหลวงพี่โกว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในโลก โลกปัจจุบันนะคะ โลกการทำงานเนี่ยมากเลย เป็นคนที่มีความสำเร็จเรื่องการงาน แต่ท่านก็รู้สึกว่าสำเร็จแล้วยังไง ยังว่างเปล่า อยากจะไปเรียนรู้ตัวตนจริงๆ ความสุขจริงๆที่เกิดขึ้นในใจ ท่านก็เลยไปบวชนะคะ เป็นพระอยู่จังหวัดขอนแก่น ในระหว่างที่ท่านบวชอะค่ะ ท่านบอกว่าท่านได้มีหน้าที่สอนสามเณรนะคะ แบบแปดขวบเก้าขวบอย่างเงี้ยค่ะ ที่มาบวชเณรที่วัด และแน่นอนค่ะ เด็กน้อยอะค่ะ แปดขวบเก้าขวบมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมก็หลับถูกไหมคะ ท่านก็รู้สึกเบื่อมากเลยว่า เอ๊ะ ทำไมสอนเท่าไหร่ก็ ก็ไม่เห็นได้ ได้ผลได้ประโยชน์อะไรเลย จนท่านมาดูจิตดูใจตัวเอง และท่านก็รู้สึกว่าเด็กไม่ได้อายุเท่าท่าน จะได้อยากจะมาศึกษาธรรมะ เด็กมาด้วยความเป็นเด็ก เขาอยากสนุก เขามาเจอเพื่อน เขาไม่ได้อยากมาฟังธรรม ท่านก็เลยเมื่อเข้าใจธรรมชาติของเด็ก ท่านก็เลยเปลี่ยนวิธีการสอนธรรมะให้เด็กใหม่ ท่านเปิดการ์ตูน Inside Out ของดิสนีย์ สองชั่วโมงผ่านไปเด็กไม่หลับเลยสักคน แล้วเมื่อการ์ตูนจบท่านก็แทรกธรรมะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง ทำไมตัวนี้ขี้โมโห ทำไมตัวนี้น่ารัก ทำไมตัวนี้ยิ้มเก่ง ก็เอาธรรมะสอดแทรกเข้าไป เด็กก็ได้เรียนรู้ธรรมะด้วยความสุข แล้วท่านก็พูดว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันมีวาระของมันเนาะ เราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งที่เขายังไม่ต้องการเนี่ยไปใส่ในตัวเขาได้ แต่ที่สำคัญคือเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยมาสร้างเป็นหลักสูตรให้เขารู้สึกอยากเรียน แพนก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากเลย ขนาดเรายังชอบเลยใช่ไหมคะ แพนก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนสไลด์บางอย่างของการสอน เอาเรื่องใกล้ตัวที่ผู้เรียนเนี่ยน่าจะเข้าใจง่าย ก็เลยเอาซีรีส์มาใส่ เอาหนังมาใส่ เอาเรื่องเล่าต่างๆมาใส่ ความรู้ก็ไม่ได้เกิดแค่สิ่งที่อยู่แค่ที่สมองถูกไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันตรงไปที่หัวใจ หรือว่าความรู้สึก เพราะฉะนั้นเมื่อคนเรียนรู้สึก เขาก็จะจำได้ แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าเมื่อจำได้ก็เอาไปใช้ได้ ถูกไหมคะ ก็รู้สึกว่ามันเกิดประโยชน์ ก็ขอยกความดีนะคะ ในสิ่งที่นักเรียน feedback มาในวันนี้เนี่ยให้กับหลวงพี่โกหรือว่าพระจิตนะคะ ก็ขอบคุณที่ ที่ทำให้เรากลายเป็นคุณครูที่เข้าใจผู้เรียนมากขึ้นแล้วกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่สอนเก่งขั้นเทพนะคะ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ มีไอดอลมากมายที่แพนอยากจะเป็น อยากจะสอนได้แบบนั้น อยากจะเก่งได้แบบนั้น เช่น ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ย แน่นอนค่ะ อยากได้แบบมันนี่โค้ดเนาะ แล้วก็อยากสอนให้แบบอุปมาอุปไมยเก่ง คนเข้าใจง่ายแบบพี่นิ้วโป้ง อ่า อาทิตย์กิรติพิษนะคะ นี่ก็เป็นไอดอลเรื่องของการสอนคลาสการเงินเลย สอนคลาสการเงินไม่ได้เหมือนการสอนคลาส soft skill ทั่วไปนะคะ มันจะเป็นคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นสอนอะไรก็ต้องเข้าใจสิ่งนั้นก่อนด้วยพื้นฐาน แต่เราจะเอามาบิดในมุมไหนแกนไหนให้คนเรียนรับได้ง่ายๆ อันเนี้ยมันเป็นความ challenge ของของการสอนมากๆเลย แล้วมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เรามีความสุข อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ เคยมาสอนใน เอ ซี ที ของ เอ เอส นะคะ แล้วท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าเวลาที่เราทำงาน เรารู้สึกว่าเรามีความสุข เรายิ้มทุกครั้งที่เรากำลังทำงานนั้นอยู่อะ เสียงกระดิ่งในใจยังดัง นกยังร้องเพลง ยังมีความสุขในใจเรา แสดงว่าเรามาถูกที่ถูกทาง ถูกเวล่ำเวลามากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ และเราได้เอามาดัดแปลงปรับเปลี่ยนเนื้อหา แล้วเวลา
มันอิ่มเอมและเปรมปรีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะบอกว่าการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนมันคือความสุขของการเดินทางไปสู่เป้าหมาย ไม่จำเป็นต้องถึงเป้าหมายก่อนแล้วถึงมีความสุข ความสุขเกิดขึ้นได้ระหว่างทางที่เดินไปค่ะ หยิบแล้วก็ดมดอกไม้บ้างก่อนที่จะไปถึงยอดเขานะคะ ขอบคุณสำหรับคืนนี้ค่ะ